วันนี้เราพาน้องทีมงานมาเที่ยวทะเลระยอง3 วัน 2 คืนจ้า มาฉลองรางวัล Thailand Social Award ค่ะทุกคน จะพาทุกคนไปกินปู
ที่ Aquatic ระยองนะครับ
จะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลพักผ่อนชิลๆริมทะเลจ้า
3 วัน 2 คืนไปเลย
พร้อมไหมพร้อม
ระยอง
ฟินเวอร์
บิน
มาพร้อมแล้วก็ไปกินค่ะเติมพลังก่อนตามเจมาจ้า
ครับเจครับเจ หิวป่ะหิว
สั่งไม่อั้นเลยนะคะทุกคน
ใครจ่ายพี่เลี้ยง
เธอจ่ายเอง เจจ่ายเอง
กระเป๋าตังค์พี่อยู่นี่
กระเป๋าตังค์ดาวอยู่ดิ
ค่ะทุกคนพาไปดูว่ามีอะไรน่ากินบ้าง
อันนี้คือบรรยากาศในร้านนะครับเราพาไปดูกันหิวป่ะ
โอ้ยตั้งแต่เมื่อวาน
สวัสดีครับ โอ้โหดู
อันนี้หอยอะไรคะ
ปลา
หอยแครง
ไม่ใช่หอยคางนะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
หอยคาง
เดี๋ยว
เอามือนี้เลย
ทำไมมันใหญ่จัง
อันนี้
โอ้โหโคตรใหญ่ค่ะทุกคน อันนี้คือหอยแครงทำไมมันใหญ่มากคะ
พอดีว่าเนี่ยทะเลเนี่ย เรือเขาจะจับมารวมพระมาหมดเลย
อ๋อ
สั่งพิเศษสั่งจัมโบ้มาตัวใหญ่
หอยแครงไซส์จัมโบ้ค่ะ
เดี๋ยวเทียบกับมือหน่อยเทียบกับมือหน่อย
นี่
มันไม่ใช่หอยธรรมดานะ
มันหอยเบิ้งนี่ยังอ่าอยู่เลยจ้ะ
อุ้ยนี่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 
อุ้ยเห็นบ่
สดๆเลย
พอเราเอามือไปแตะปุ๊บมันก็งับปั๊บนั่นเธอไม่ได้ถ่ายตอนมันงับบอก นี่
มันยังไม่ตาย
นี่มันยังไม่ตายนี่ มันอ้าปากงับงับงับอยู่เนี่ย
พี่ระวังเอานิ้วออกไม่ได้
เดี๋ยวไปหาที่นั่งเลยไปหาที่นั่งเลย
นี่ลุง
เดี๋ยวไปลองดู จิ้มหอย
นั่น นี่
เดี๋ยวพาไปดูที่นั่งริมทะเล
ว้าวทุกคนมึงคือหิวกันแถมนั่งคอนโมโลด
ปาดโอ้โหดาว มาแล้วครับอันนี้หอยสดๆโอ้โห
มาแล้ว อุ้ยมาเป็นครกเลยอ่ะ
ผมชอบซดหอย
อุ้ยทุกคน
อันนี้เมนูเด็ดของร้านนี้เขาเรียกเมนูอะไรนะครับ
หอยแครง
หอยแครงหอยแครงจัมโบ้
หอยแครงยักษ์ก็ได้ค่ะ
หอยแครงยักษ์หรือว่าหอยแครงมันใหญ่แห้งค่ะโอ้น่ากินมาก
พี่แพ้หอยไหมเหรอ
ไม่ฉันชนะทุกอย่าง
ชนะทุกอย่าง โอ้ย
อ๋อทุกคน
อันนี้คือไม่ใช่ปูธรรมดานะ
ปูม้า เอา
ปูม้าอะไรอ่ะอะไรอ่ะโอ้โหปูธรรมดาไม่ได้ต้องปู
ส่งให้อย่างคม
ส่งให้อย่างคม
แล้วมันใช่ปูไหม
ปูม้า เอาเขาเงียบกิ๊บค่ะ
ใครว่าน่ากินบวกหนึ่งมาหน่อย
ใครว่าน่าดาวน่ากินบวกสอง
แล้วแกงบวกอะไร1หรือ2
บวก2
อยู่เป็น
จัง
เป็นถ้ามึงบอกนะมึงจ่ายเองค่ะ
กุ้งหอยปูปลาครบ
ครบค่ะ
ครบของทะเล
สดไหม สดกว่านี้คือ
ในน้ำจ้ะน้อง
นี่ อยู่ข้างหลังเลย
สดกว่านี้คือลงไปกินในน้ำ
ถ้าสดกว่ากินในน้ำอ่ะพี่
สดกว่ากินในน้ำคือลงไปกินในโคลนเลยค่ะ มาค่ะหิวแล้วค่ะทุกคน
ร้านเจ๊ต้อครับร้านเจ๊ต้อ
น้ำจิ้มซีฟู้ดน่ากินมากค่ะ
เจ๊ต้อครับ
เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันเลยค่ะ
เปิดทุกวัน
เปิด9 โมงถึง2 ทุ่มนะคะ
เปิด9 โมงถึง2 ทุ่ม
แต่นั่งได้ค่ะ นั่งได้ชมบรรยากาศได้อีก
นี่ครับผมให้ดูบรรยากาศ
พอดีเลยเรานั่งยันเที่ยงคืน เอามาค่ะอย่าตลกบริโภคค่ะอย่าตลกบริโภค
ตลกบริโภค
ตลกบริโภคค่ะ
ไม่ได้เลย
โอ้ย มือสั่นมือสั่น
สั่นค่ะ เห็นของแบบใหญ่ๆบ่ได้ค่ะมือสั่น
มี แจ๊บแจ๊บ อุ้ย โอ้ยใหญ่มาก
มันมีหลายตัวอยู่ลูก ไม่ต้องกดดันพี่ก็ได้ เอ้ยพี่ก็จะซดแต่น้ำมันก็ได้ลูก มาค่ะทุกคน
พี่ดาว
มันมีหลายโตอยู่ค่ะ มาค่ะ
โอ้ วิ่งไหน ดิบได้บ่
เด็ดแห้ง
นี่ โอ้ย
โอ้ย
บาสเอางี้เลยเหรอ
ยกสด
ของแท้
เป็นจังได
โอ้ยน้ำจิ้มอร่อย จิ้มอร่อยมาก
เมนูนี้ ปูม้าแกะค่ะ ทุกคนน่ากินมากนี่ เราไม่ต้องแกะเองนะคะเขาแกะมาให้แล้ว นี่เขาเลย นี่
ดูดูทุกคนลากไปแล้ว กินปากบ่ติงเลยนะเท่านี้นะ
ขอย้ายที่ได้ป่ะ
โอ้โห
แบบป้าแจม กินมาปากก็จริงนะคะ
เบิ้ลแล้ว
กินสามหม้อแล้วค่ะทุกคน
เบิ้ลแล้วอร่อยจริง
อร่อยมากค่ะทุกคน
ไปใครเติมข้าวใครเติมข้าว
ขอข้าวไหม
ใครเติมข้าวมาเร็วเร็ว
ไม่ได้เติม
อายุอันนี้ข้าวหม้อที่เท่าไหร่
3
หม้อที่3
ใช่พี่ดาวกินคนเดียวก็2แล้วอ่ะ
ว่าวบาฉันหลาย ไดเอทอยู่ฉันกินแต่กับฉันบ่ได้เขา
แม่นบ่
แม่
เติมข้าวหน่อยครับ
มาครับมาครับ
เติมเติมนะเติมรัว
สายเติมว่ะนะ
จานละยี่จานละยี่
ไม่ต้องเติมให้หรอกเอาหม้อมาตรงนี้เลย
นี่ที่มาของมันลาบครับลาบครับ แต่ไม่เหลือเลยดูดิ
บรรยากาศจะดีกินอิ่มแล้วก็หิวนอนนะคะลมเย็นบ่อยๆอยู่ค่ะ
นี่ครับชอบบรรยากาศ กินทะเลอย่างเงี้ย เออมากินซีฟู้ดจริงๆไป
แสบก็แสบกันเบิ้ง พุ่งปองเหรอคะทุกคน ตอนแรกมาก็แบนเลยนะตอนนี้มาเป็น
ป่าเดี๋ยวไปจ่ายกันก่อน
ต้องให้หนูไม่กินข้าว
โอเคนะดาว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณดีมากเลยดาว
ขอบคุณ เดี๋ยวมารอบหน้าเดี๋ยวมาแวะอีก
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ รอดูคลิปด้วยนะคะ ดูตลอด
โอ้ขอบคุณครับ เป็นไหนแสบวะ
แซ่บ
แซ่บ แซ่บ ที่พักแล้วครับผม
หลังจากที่เรานอนไป2 ชั่วโมง ในที่สุดเราก็ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน กระเพาะเริ่มทำงานแล้วค่ะ
เริ่มจะหิวอีกรอบแล้ว
หิวอีกรอบแล้วค่ะ
ก็อย่างว่านะวันนี้เรามาเที่ยวมากินมาเล่นมานอนนะ
จ่ายเท่าไหร่คะจ่ายเท่าไหร่
ไม่จ่ายสักบาทเลยค่ะ มากินฟรี
มึงไม่จ่ายลงรถ
ไม่จ่าย ไม่ลง
มาหอดแล้ว Aquatic Aquatic
เห็นป้ายนี้หิวทันทีเลย เห็นป้ายนี้แล้วหิวปูหิวกุ้งเลย มาถึงแล้วค่ะทุกคนที่พักของเราค่ะ อุ้ยเขามาก่อนซุ่มนั่นน่ะ
ใช่เหรอเขาอาจจะรอข้างหน้าก็ได้นะ
บอก
มาหอดแล้ว โอ้ เฮ้ย มาถึงก่อนเหรอ
ผมใช้ทางทะเลมาครับ
ทางทะเลยังไง
ผมล็อกขึ้นแพมาเอารถขึ้นแพแล้ว
ก็เร็วเกิน
เป็นยังไงทุกคน
มีใครหลับบ้าง สารภาพมาเลย
ตามสีมันเหมียว เหมียวขึ้นหลักหลักเลิกหลักเลยลูก นิดนึง
ตอนแรกน้องบอกอยู่หน้าออฟฟิศ
เออ
ว้ามาหน้าตรงนี้แล้ว
บรรยากาศโคตรดีเลย
เดี๋ยวพาไปเดินดูริมทะเลกัน โคตรชิล
ทะเลก็สวยแล้วเจอฉันสวยกว่า
เอ้ย ใครว่าทะเลสวยบวกหนึ่งมาหน่อย เออ เฮ้ยทะเลสวยมากเลยวันเนี้ย
อุ้ยบิกินี่นะลุงนะแต่บัทันแบบพุ่งออกค่ะ ต้องเศร้าๆค่ะทะเลสวยมากค่ะทุกคน
ไปแล้ว
เดินละลูกเดินละ น้ำใสมาก
อุ้ยน้ำใสอะ อุ้ยใสจริง
ใสมาก
ใครว่าน้ำใสบวกหนึ่งมาหน่อยทุกคน
ใสมาก
พี่ดาวคราวนี้น้ำมันรสชาติเป็นไง
มันจะออกแบบหวานๆลองชิม
เดี๋ยว
ชิมดูพิซซ่า ฉันซิมไหนมองแล้ว
ที่ทะเลมันน้ำใสแล้วมันมี
บางนึงมันไปเงี้ย
เดี๋ยวจ้าไอ้ ฟังเขาหน่อยฟังเขาหน่อย
ทะเลอ่ะมันมีน้ำใสใช่ไหมแล้วที่ไหนมีทะเลต้มยำบ้าง
ต้มยำกะร้านบะหมี่ดิ บะหมี่นง
ไม่สมการรอคอยเลย
วิน้ำใสจริง เดี๋ยวให้ดูนะ น้ำใสมาก มาจะถ่ายรูปให้ 1 2 1 2 1 2
อย่างค่ะ
นี่ครับบรรยากาศโคตรดีเลย มีแผนร้าย มีแผนร้าย อะไรนะ
เพราะว่าสิอุ้มมาเกินลงน้ำ
ไอ้เต้นที่ไหน
โอ้ มาเร็วเช้าเร็ว
ไปเอาขนมไปเอาขนมไป เฮ้ยน่าจะผสมไซบีเรียนว่ะดาว
มาปิดตาชาเลย
หอมแก้มหอมแก้ม
เธอให้มันเลือกว่ามันจะเลือกใคร
เขาได้กลิ่น
เอา
ทำไมมาดมหำเราเลยอ่ะ
เธอจะเลือกใคร เธอจะเลือกใคร
เออไปนู่นไปนู่น
เอา
ฉันคือผู้ถูกหมาเลือก
เออ
เอ๊ะ
เออ
โดนผสม
เฮ้ยเขาชอบเล่นน้ำนะ
เสน่ห์เธอแรงมากเลยดึงดูดหมาได้
อิจฉาไหมคะ
หาว่า
เฮ้ย
มันอันแก้มมาเบิ่งหมาสิเลือกตัวใดหมาสิเลือกตัวใดหมาสิเลือกตัวใด
เอาไปซ้ายหรือขวา
ไปนู่นไปฝุ่น ไปฝุ่น
เฮ้ย
พี่ดาวตกรอบอ่ะ
ไม่ได้ไปเธอ เอ๊ะ
เขาชอบชา
แกอุ้ย
เฮ้ย
ทำมันคืนวัน
โดนแล้วชา
มันจะไปสมพันธ์เลย
หากันสักพักหากันสักพักจะไม่ดีสักกว่า
แย่มากเลยแล้วทีมเขากลางข้างแบบนี้ชอบแบบ
รักต่างสายพันธุ์มันไปด้วยกันไม่ได้ค่ะพี่
แล้วทำไมนาคีมันไปด้วยกันได้
อุ้ยตอบได้จากไหนเลย
คือเอาเขามานอนนั่
แม่สีดาดิ แม่ให้รักนวล
ตอนนั้นเขามองหาซ่าอยู่ดิน่ะเขาแลนหาซ่าอยู่
ก็ต้อง
เขาคือทีมเขาแบบนี้เขาเป็นผู้หญิงแบบไหนนี่
ฉันก็เสียใจเด็ก
เดี๋ยวไปดูห้องนี้กัน ป๊าดอุ้ย
นอนแปดคนตัวนี้
เฮ้ย โอ้
อย่าตีกัน ที่นอนก็สิพัง
เฮ้ยอันนี้ห้อง8 คนเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยเตียงแบบ สุดยอด
โคตรนิ่มเลยอ่ะ
นี่
มันมีสร้าง
มันเป็นนกไอ้บ้าเอ้ย
พี่ดูไงนกสางนี่
สร้าง มันไม่เหมือนสร้างนะ ถ้าเกิดกลับหัวแบบเนี้ย เอ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยก็ทำมาแบบนี้เลยเหรอ
สร้างสร้าง
เดี๋ยว
ไงบ้างดีๆนะ
สวัสดีเราได้ใจที่ได้เยอะ
ตกหัวไหม
โรงพยาบาลศรีธัญญาแล้วค่ะ มีผู้ป่วย2 คนค่ะหลุดออกมาค่ะขอมารับตัวด่วนค่ะ
เรามาเจออะไรวะเนี่ย
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันอยู่นี่ค่ะ
เฮ้ยมีตู้เย็นด้วยเฮ้ย
มีตู้เย็น
นี่เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
อุ้ย
ป้ามีน้ำให้พ่อมตัวนี้
เครื่องดื่มเครื่องดื่มเรา
ให้พ่อ
แล้วดูทีวีจอเบอร์เริ่ม
มีทีวี
เฮ้ย
ห้องกว้างค่ะทุกคนเนี่ย8 คนเนี่ยห้องนี้8 คนเลย
จริงๆอันนี้มันคือเตียงพี่นะ
ไหนลอง
ลอง
<laughs>
ค่ะ
พี่ลองเข้าไปดู
ขาข้างนึงกับเขาว่าเบิร์ดแล้วค่ะ เห็นฉันตัวเล็ก
เฮ้ยแจมแจมมันกินไม่ได้แจม
ๆแจมไม่ได้ยังกินป่ะลูก
มันกินไม่ได้กินไม่ได้หรอก
ยังไม่ถึงเวลากินเหรอครับ
ยังไม่ถึงเวลากินเหรอครับ
ยังลูกยังไม่ถึงเวลากิน
โอเค
ใจเย็น
แค่เราก็หิวไงไม่ใช่อะไร
ไปซองซักโคกมันยังไม่ได้ถึงเวลาลูก
โอเค รอ
อันนี้มันห้องน้ำลูก
เดี๋ยวพาดูเฮ้ยเขามีห้องน้ำกี่ห้องเนี่ย
ห้องน้ำนี่
เฮ้ย
มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยจ้า นี่มีสบู่ให้นะคะ มีสบู่ห้องน้ำสะอาดเลยนะคะทุกคน
เนี่ยแล้วดูบรรยากาศห้อง
ห้องน้ำมี2 ห้องคุณแม่นี่
เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่ง
มีอีกห้องนึง
เอาผู้หญิงนอนห้องเดียวผมเหรอ
เฮ้ย
เอ้า
โซ นี่ไงหญิงเสือชมพู่นี่เอาคนไหนคะหญิงอะ
ยามก็ไม่หญิงแต่ยามครับ
เสือสีชมพูกับเปาชมพู่นี่ล่ะนอนสบตากันปิ่งปิงอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยห้องน้ำมี2 ห้อง
ห้องน้ำมี2 ห้องค่ะห้องนี้ค่ะนี่มีเครื่องใช้น้ำอุ่นเหมือนกันเลย
ห้องนี้8 คน
ห้องนี้8 คนนะคะ
สบายไม่ต้องแยก
เพราะว่าเธอไปไหนนอนนี่เราเข้าไปนอนทั้งคุณ
เดี๋ยวตรงกลางเข้าไปทำอะไรเนี่ย
นี่เอาไว้ทำนี้
ทำอะไร
ไม่ตรงกลาง
ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่กลางนี้ กลางนี้
ไม่ใช่ซอกนะนี่ข้างใน
ไหนไหนไหน อันนี้ทำอะไร
ดูดวง
ดูดวง
ดวงชีวิตขาขึ้นหรือขาลงคะ หรือขาบอด
เดี๋ยว
ดวงกำลังจะมีความรัก
รักเราลิงเลยพี่
รักขโมย
รักขโมย เฮ้ยเดี๋ยวอยากถ่ายรูปทุกคนอะ มาเดี๋ยวขอถ่ายหน่อยโอเค1 2แต่งตัวมาดแมนหุ่นปาดาลาโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปาดาลาโก โอสูดมาโซคือขักแท้นออาย
ไก่มากกว่า
เดี๋ยว
ไปดูห้องอีกห้องหนึ่งสำหรับสาวๆนะคะอันนี้ของหนุ่มฝั่งผู้ชายนะคะ
ไป โอเค
ก็ของ
ได้ค่ะน้องเลยค่ะพี่
ชาเดินนำเหมือนเธอรู้นะ
พี่รีบนำสิคะ รีบนำค่ะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องผู้หญิงกันนะคะ
เป็นห้อง2 คน
ที่นี่เขามีหลายแบบนะคะทุกคน8 คน4 คน2คน
โอเคอ๋อนี่ห้อง4 คนตรงนี้
ไอ้มา4 คน
แล้วก็
โอเคป่ะเดี๋ยวไปดูห้องกัน
มาห้องนี้เหรอคะ
ห้องไหนอ๋อหนูห้องนู้นกี่ห้องโอเคของไอ้งั้นของเรา J4 ดาวที่เหลือห้อง J56 ใช่ไหมโอเคงั้นเลือกกันเลย2 คนนี้
เฮ้ยบ้านนอนสอง
เฮ้ยเดี๋ยว
ปะเกี้ยว
นอนสองห้องเลย
ยิ่งเขาผู้หญิง
อ๋อเหรอ
ไม่ก็4 ทุ่มถึงตี 1นอนนี่ตี 1ถึง6 โมงเช้านอนนู่น
ตื่นเช้ามาไปโผล่นู่นเหรอคะ
ไปเลยเข้าเลย
ผู้ชายที่นี่มันร้ายค่ะ
มาค่ะอันนี้ห้องน้องแจมค่ะสาวตัวน้อย
ฉ่ำเลยเดี๋ยวไปดูห้องสาว
ๆแจมห้องน้องหมิวนะคะอุ้ยแอร์เย็นแห้ง
แอร์เย็นเหมือนโรงเย็นที่หนูเคยนอนเลย
เดี๋ยว
ใจเย็นๆลูกใจเย็นรู้สิได้ไปโยนใจเย็น
อุ้ยแอร์ฉ่ำมาก
ห้องนี้กว้างมากเลยอ่ะ
อยากได้ละสิ
แอร์เย็นเจี๊ยบ
ฉ่ำเลย
อุ้ยห้องกว้างปาด
มองพี่ก็มีอีกเปิดไฟมองละลูก
โอ้
แจมนอนในอีกมอง
อ๋อตรงนั้นหมิวตรงนี้แจม
แจมกัน
โอ้
ห้องนี้กว้างมากค่ะ
มีทุกอย่างนะทีวีเฮ้ยตู้เย็นเบอร์เริ่ม
ลุงนี่หอยปลาว่านคุณนะลุง
ใส่
นี่เดี๋ยวปลาว่าน
เราทำอะไร
ลุงว่าอย่า
สำรวจ
อยากเห็นอยากเห็น
อ๋อโอเค
เออ
เฮ้ยมีอ่างจากุชี่ด้วยเหรอ
รีวิวจากการนั่งจริงเป็นยังไง
โชว์เลยไหม
ชอบนั่งให้โชคดี
นั่งสบายมาก
โอ้ยห้องนี้แบบกว้างเลยหลายคนนอนสองคนได้สบายเลย
พี่ดาวตรงนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้นั่งเล่น
ไม่ที่นอนแจม
อ๋อ
เป็นสี่เหลี่ยมเลย
เออว่ะ
หรือที่นอนน้องอยู่นี่
หนูนอนเตียง
อุ้ยแอร์ฉ่ำมากห้องนี้
เออห้องนี้แอร์เย็น
เฮ้ยไปดูห้องชาหน่อยนี่
เป็นของชา
ไหนไปดูห้องชาหน่อยนี่ห้อง
โมเมนตกคำมาเอามาเขามาอุ้ย
ห้องนี้ปลาหมึกว่ะ
ปลาหมึก
เฮ้ยมีไฟนี่ด้วย
มีไฟด้วยห้องกว้างค่ะทุกคนเนี่ย
ห้องสองคนนะ
มีทีวีนะคะมีทีวีด้วยมีตู้เย็นเปิดไฟหน่อยลูกนี่ตรงนี้ก็มีมุมให้นั่งเล่นด้วยนะ
อันนี้นั่งทำอะไร
นั่งเล่นอย่างคะนั่งดูดวงบอกสองคนเหมือนกัน
นี่ก็ดูจะดูแต่ดวงอย่างเดียว
นั่งคิดเลยอันนี้คือเจ้าแม่ดูดวงค่ะ
แล้วพวกนั้น
เพื่อนข้างบ้านครับ
อ๋อเพื่อน
แล้วมาดู
ข้างบ้าน
ใช่สกัดใช่สกัดบอก
ใครว่าห้องสวยบวกหนึ่งมาให้หน่อยเห็นไหมเนี่ย
ใครว่าคนนอนห้องนี้สวย
นี่
งั้นเราต้องบวก
บอกสามออกไปข้างนอก
ผมมาดูพิมพ์เขียวห้องนี้เผื่อ
ใช่เออ
กลางคืนเนี่ยแถวเพดานผมจะลอยตัวลงมา
มาเก็บข้อมูล
ไปเดี๋ยวไม่
คนเดียวเลย
ใครมาสี่คนก็จะมีห้องนี้นะจ๊ะ
ห้องสี่คนเนี่ย
ห้องสำหรับสี่คน
อุ้ยมีโม่ว่ะ
เอ้ย
ห้องสวยมาก
ห้องนี้น่ารักมากเลย
อันนี้เป็นบรรยากาศห้องสี่คนนะครับ
มาแบบพ่อแม่ลูกหรือว่าแก๊งเพื่อนเล็กๆนะคะทุกคนในห้องนี้
แต่พวกนี้มันจะมากับกิ๊ก
แฟนด่วน
หรือพวกเราจะมานอนห้องนี้
ห้องนี้มันนอนลำบากเลย
เหรอ
มันอยู่ใต้น้ำไง
โอ้โห
หายใจไม่ออก
ของอีนั่งซ่าสิบอไตหนามกลัวบอกปลาโลมา อยู่ลึกกลัวบุญเดี๋ยวพามาดูห้องของเรานะคะทุกคน
เฮ้ย
ไฮไลท์ค่ะห้องนี้ค่ะทุกคน
โอ้โหแอร์โคตรฉ่ำ
แอร์เย็นฉ่ำมาก นี่ไฮไลท์อยู่ห้องนี้
ปาด
นี่ค่ะ เอามาจากไหนล่ะไม่อย่างละค่ะของเธอญี่ปุ่นค่ะของเธอใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะ อันนี้
แล้วดูบรรยากาศห้องเดี๋ยวแจ๊บหาของกิน
แจมถ้าไฮเธอรู้สึกหิวมากเลย
เชื่อหนูหรือยังว่าหนูหิว
ดีนะมันเปิดตู้เย็นก็ไปของน้
ชายฉกรรจ์สองคนกำลังเล่นจริงจัง
แล้วผ่อนคลาย
มีความสุขและผ่อนคลายสักพักขาด
เรียบร้อย
เนี่ยบรรยากาศตอนเย็นจะเป็นประมาณนี้เลยครับทุกคน ถ้าใครมานะเนี่ยอยู่ริมทะเลเลย เราสามารถมานั่งกินข้าว
อันนี้เราสามารถเอาศาลาไปตั้ง
เดี๋ยว เอางั้นเลยเหรอ
ที่นี่เสียงน้ำตกสงบมาก
เดี๋ยวทะเล
ำไม่ค่อยหิวหรอกค่ะ ก็มานั่ง
จองเลย
โต๊ะไปเลยค่ะ
จองที่เลยอะ
ริมทะเลเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยโต๊ะห้องกันห้องกันลองห้องจอกจอกจอกมาดูนะคะว่าเราจะได้กินอะไรบ้างนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนจ่ายแค่คนละ 1,069 บาทนะคะ ทุกคนก็จะมีอาหารเช้าอาหารเย็นแล้วก็ที่พัก 2 วัน 1 คืนนะคะ ติดทะเลเลยนี่
เฮ้ย
บรรยากาศดีมาก
มันเอาไปนู่นเลย
ไปชิวๆริมทะเลค่ะ
โอ้โหชิวเกิน แต่ยังกินหน้า
โอ้ยจุยเลยครับ
มีอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้มีปลากระพงครับ ต้มยำไข่เจียว หมูมะนาว แล้วก็ทอดมัน
ทั้งหมด 5 อย่าง
ใช่แล้วมีน้ำให้ด้วย ดูพี่กุ้งดูเดี๋ยวลงดูกุ้ง ปลากระพงตัวใหญ่
โอ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะพี่ดาวมาทำไมคะ
อยากกินกุ้ง
ไม่หรอก
เออโอ้โห
อร่อยมากพี่ดาว
บอกขอสอนไหมขอสอนไหม
นี่ครับอันนี้เป็นเซตแบบที่สอง
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเซตแบบที่สองนะ
อุ้ยยำหอยนางรม
นี่
ล่าสุดน่ากินแล้ว
เออ
หอยยำหอยนางรมที่ว่าแซ่บก็ยังไม่สู้ฉันนะคะ
นี่ ดู
สวยค่ะสวยแซ่บค่ะเชิญค่ะ เอาไปค่ะ
ได้นะคะ
เป็นยังไงเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอาละ
เดี๋ยวพี่โต๊ะเราอยู่นู่นพี่
เหมือนแรงมาลง
ทำไมหนัง
มาอย่างกันนี่
ทำไมหนัง
อย่างนี่อย่างนี่
มาดูของที่โต๊ะ
อย่างนี่
ปลาน่ากินอ่ะ
รองเท้า
ขอดูแก๊งนี้หน่อยปาดเดี๋ยวไอ้สองคนนี้มันเพิ่งอยู่โต๊ะโน้นไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ไปนะพี่
ป้าทอดมันคือเป็นตะกิ่งแท้
เดี๋ยวแต่
เฮ้ยอะไรคนละโต๊ะกัน
แต่อันนี้มาสามโต๊ะเลยนะ
คนละโต๊ะกันเลย
ฉันอยากซิมบอแสบบอกับเขานีนี่กับเขาโตนี่แสบบอซิมในทอดมันมันแสบคือโต๊ะผุดบอ
ผมบอกเลยหนึบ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 
มันอร่อยมาก
เฮ้ย
ใจ
เย็นนะ
ข้อดีของการกินคนสุดท้ายคือไม่มีใครแย่งครับกินคนเดียวเลย จริง
อร่อยพี่
ดูดิ ตอนแรกมามันแย่งกันขึ้นผาเลยนะ
จริง
อันนี้พี่โคตรชิลเลย
พี่แบบ VIP เลยนะ
โคตร VIP เลย
จริงจริง
จริง
แซ่บปะ
จริง
แซ่บปะ
แบบ
เขาขวดที่เบอร์
เป็นอย่าง
บอกแล้วอย่ายิ้มไหมพี่
มันมาอะไร
อย่ายิ้มบอกให้เสแมส
ปาร์ตี้เล็กๆริมทะเล
ก็จะมีดนตรีสด
ดนตรีสด
ขอบคุณโต๊ะแปดนะครับ
โต๊ะแปดไหนว่าโต๊ะแปดตอนนี้เราเหลืออยู่ไม่กี่โต๊ะเออ เพื่อนให้อภัยแล้ว
กำลังซึมซับบรรยากาศ
ซึมซับบรรยากาศ
เห็นว่าคุณ UFO สีบุก
เดี๋ยว อันนั้น มาวางถุงกาวลงก่อน
UBC เห็นไหม
UBC เดี๋ยว
ยิบวับยิบวับมากเลยเห็นว่าแสงเขียวๆเลยเห็นว่า
เลือดได้มึก
บรรยากาศ
ชิลดีเนาะ
ใช่ค่ะทุกคน ลองหลับตาแล้วฟังเสียงทะเล
อืม
โคตรดีค่ะ
ได้ยินเสียงที่คอยดู
เอาแบบ
ไม่ไกล
ขอรัดดีกว่า ขอรัดขอรัด
เอาไว้ในหัวใจ
กาสเลดดีกว่า นั่งฟังเพลงเนี่ยครับบรรยากาศร้องเพลงกับเพื่อนๆได้นะ ข้อดีคือตรงนี้มันเสียงเขาเรียกสามารถใช้เสียงได้ ผมถามพี่เขาก็บอกว่าถึงเช้าได้เลยนะ แล้วแต่ใครจะนั่งได้นะ เออ ฝันดีทุกคน เจอกันพรุ่งนี้ไปเที่ยวเกาะกันครับ
เกาะทะลุฟินเวอร์